ผ่อนตรงเจ้าของเป็นยังไงนะคะ ก็คือการที่เราซื้อบ้านหรือคอนโด ในนามของคนอื่นไปก่อนเราผ่อนกับเขาไปสักระยะหนึ่งเช่น สาม หรือ ห้า ปี พอครบกำหนดนะคะ ถ้าตัวเราสามารถยื่นกู้ธนาคารได้ก็ย้ายเข้าไปกู้ในธนาคารได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองไม่สามารถยื่นกู้ธนาคารได้ ก็สามารถโปะค่างวดได้ค่ะ โดยการวางแผนจ่ายค่างวดให้หมดไวๆภายในระยะเวลาที่กำหนด ผ่อนตรงของเราปกติแล้วจะให้ผ่อน สามถึงห้า ปี แล้วดันเข้าธนาคารหรือโปะค่างวดให้หมดค่ะ แต่ถ้าถึงกำหนดจริงๆแล้วยังปิดไม่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะต่อสัญญาได้หนึ่งรอบค่ะ ได้แค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าครบหนึ่งรอบแล้วยังไม่ได้ตรงนี้ก็คือเราจะไม่ต่อสัญญาให้อีกแล้วค่ะ ฉะนั้นต้องวางแผนเตรียมตัวโปะหรือว่าเตรียมตัวในเรื่องของการเตรียมยื่นกู้ในอนาคต ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวฟ้าจะให้คำแนะนำในเรื่องของการวางแผนเตรียมตัวยื่นกู้ในอนาคตให้ค่ะ ส่วนใครที่คิดว่าตัวเองไม่สามารถที่จะยื่นกู้ได้แน่นอน เช่นลูกค้าที่อาจจะไม่มีเอกสารรายได้ชัดเจนหรืออยู่ต่างประเทศยื่นกู้ยาก เราก็จะสามารถวางแผนวางตารางการผ่อนให้ค่ะ โดยเราจะช่วยวางแผนให้ ซึ่งลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะคะว่าในอนาคตเราต้องการที่จะโปะค่างวดให้หมด หรือว่ามีแผนที่จะย้ายเข้าไปกู้ต่อในธนาคารค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจคอนโดผ่อนตรงกับเจ้าของนะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ จะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำค่ะ